จะมาประกาศรายชื่อครับ ผู้โชคดีที่ได้รับปืนไททันโทนัส นะครับ เจ้าโทนันนั่นเองนะ ก็มีทั้งหมด เจ็ด ท่านครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ เป็นรูปภาพให้อยู่ด้านล่างขวามือนะทุกคน อยู่ด้านล่างขวามือที่เดิมเลย ใครได้รางวัลก็ขอแสดงความยินดีด้วยฮะ พร้อมกับการเล่นสนุกๆครับ เก็บภาพความมันในการเล่นนะ ตอนนี้ผมใกล้จะขึ้นหัวสิงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับผม แต่ละเกมนั้นเดือดจัดๆนะ แล้วเฉพาะเกมนี้ครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เดือดมากๆ กว่าจะได้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะกว่าจะได้คะแนนมาแต่ละคะแนนเนี่ย ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะ เออ ไม่นึกเลยว่า คือหุ่นเราไม่พร้อมนะครับ แต่เราอยากจะไปหัวสิงอ่ะ เออ ครั้งนี้เนี่ย ผมอ่ะจะขึ้นหัวสิงให้ได้นะทุกคน เออ จะได้รู้ไปเลยว่า เฮ้ย ถ้าผมจะขึ้นจริงๆเนี่ย มันก็ขึ้นได้นะทุกคน เออ แต่จะอยู่ได้นานไหม ไม่รู้ อะไรประมาณนี้ครับ นี่ฮะ double kill นะครับ ก็มีหุ่นตัวสำคัญฉกาจฉกาจครับ อยู่ในมืออยู่ก็คือเจ้าโอบิออนนะ บอกได้เลยว่าไต่ rank ยาวๆฮะ เก็บเงินเก็บทองมากมายได้สบายๆเลยนะ โหมดตะลุมบอลนั้นนะครับ เจ้าโอบิออนทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าไม่โดนลุมจริงๆนะครับ หรือถ้าไม่เจอหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ เกินไปนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แข็งแกร่งที่เกินตัวเราจริงๆเนี่ย โอบิออนเอาอยู่ครับผมนะ มีโอบิออนตัวหนึ่งนี่ ตะลุมบอลนี่หายห่วงเลยนะ อ้าวแตกเลย ชมมากไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยใช้โอปิออนนะครับผมในการไต่ rank ขึ้นมาครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่โอปิออนไม่อยากจะพูดว่าเป็นโอปิออนตัวเดียวเลยนะ ถ้าผิดพลาดยังไงเนี่ย ก็ใช้ไททันเสริมเนาะ ไททันในตัวยกได้อะเออ นะครับ ก็คือเจ้านิวตัน ไอ้นิวตันนะครับ ใช้นิวตันมาเสริมครับ นะครับ หุ่นตัวอื่นนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ นะครับ นานๆจะถึงมือเจ้าลิงสักที ถึงมือเจ้ามาสักทีครับ แต่เกมนี้ฮะ มันเกือบจะขึ้นหัวสิงอยู่แล้วครับ เพราะนะ เพราะวัดกันที่ระดับ ห้าพัน ถ้วยแล้วนะครับผม คือ ห้าพัน ถ้วยอ่ะ มันค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆครับ ดูจังหวะแบบนี้ฮะ โอ้โอบิออนผมที่เคยทำงานดีๆเนี่ย นะครับ เกือบเดี้ยงนะทุกคน เรียกได้ว่า เนี่ยครับ โอ้โห แต่ละคนนั้นฝีมือดีมากๆครับ แล้วก็ลีลาการเล่นนั้นแพรวๆเหลือเกินครับ นี่ฮะ โดนลุมอีกแล้วครับผม จังหวะนี้โดนสาดกระสุนใส่ครับ มาได้หมดนะ นะครับ ปืนที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะใช้ได้นะครับ เขาก็เอามาใช้นะทุกคน เออ ปืนโค้งครับ ผมเจอนะ นะครับ คนที่อยู่หลีกสิงหรือก้ำกึ่งจะขึ้นหลีกสิงเนี่ย นะครับ ตอนนี้ที่เราเล่นอยู่เนี่ย ยังไงก็สู้กับหัวสิงอยู่แล้ว นะครับ ถึงเราจะยังไม่ขึ้นหัวสิง แต่ได้สู้กับหัวสิงเนี่ย หรือ หรือหลีกแชมเปี้ยนเนี่ย นะครับ ใช้ปืนโค้งก็มีนะทุกคน โอ้โห ทำเจ็บปวดมากมายก่ายกองนะครับ ปืนโค้งฮะ <laughs> นะครับ ปืนโค้งที่หลายๆคนบ่นกันว่ามัน nerf มันโดน มันใช้ไม่ได้ มันอะไรไม่ได้นะครับ แต่พออยู่ลีกนี้แล้วเขาแต่งหุ่นกันเป็นครับทุกคน แต่ละคนนั้นไม่ใช่แบบ เห็นเลือดน้อยแล้วจะดิ่งไปเลยเพื่อจะเอาชีวิตหรือจะคิวคนนั้นไม่ได้นะทุกคนนะครับนี่ครับดูอย่างตัวนี้ครับ ถ้าเป็นปกตินะตายไปแล้วครับเจ้าอีเทอร์ตัวนี้นะนะครับไม่น่ารอดครับแต่นี่ครับไม่รู้โดนอะไรเข้าไปนะทุกคน ฉึบเดียวตายเลยครับนะจังหวะนี้ก็นะนี่ครับต้องถึงมือสกายไอ้นี่เลยครับผมพูดผิดนะโทษโทษทีครับ ต้องเอาไครซิสมายิงแล้วแบบ มายิงแบบไกลๆก่อนนะเพื่อปั้นคะแนนขึ้นมาครับกันฮะกันอันดับก่อนครับไม่งั้นอันดับจะตกเห็นไหมครับสามตัวยังขึ้นอันดับหนึ่งได้แสดงว่าคิวกันทุกคนครับ นะครับคะแนนไม่หนีกันเลยนะไม่ได้โดดครับ <coughs> อุ้ยขออภัยครับผมเพอเอิญจามครับคันจมูกนิดๆเนาะ <laughs> เฉยเลยนี่ฮะมาต่อกันเลยครับ แล้วยิงยากฮะจังหวะไม่ค่อยมี นะครับตอนนี้ผมเป็นอันดับสามแล้ว นะครับ เผลอไม่ได้เลยนะนะครับ เผลอไม่ได้เลยเล่นนี่ต้องแบบดีจริงๆอ่ะแล้วช่วงนี้โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่ทราบนะทุกคนมันคอยจะสะบัดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบสัมผัสหรือเปล่านะมันเหมือนจะสะบัดนี่ครับได้ไหมหนึ่งคิวฮะขึ้นอันดับหนึ่งครับนี่ครับสี่ตัวนะยิงแค่สี่ตัวขึ้นอันดับหนึ่งนั่นหมายความว่า <coughs> ก็หมายความว่าแต่ละคนนั้นคิวกันสูสีครับ นะคิวกันสูสีมากๆโอ้โห เฮ้ยโดนยิงเรียบร้อยครับแบบนี้ครับไอซิดครับ ยิงสวนไปแบบนี้ครับอือหือ นึกว่าจะได้ครับ เฮ้ย ดุเดือดจริงๆฮะเกมนี้ครับเสียหุ่นไปเกือบหมดนะฮะนิวตันครับ เอาออกมาแก้สถานการณ์ครับผม ถ้าเราคิวประมาณนี้นี่เรามีโอกาสนะครับที่จะโดนแย่งตำแหน่งอันนี้ไม่ต้องตำแหน่งอันดับหนึ่งจะบอกตำแหน่งอันดับหนึ่งเป็นตำแหน่ง เฮ้ยพูดผิดพูดถูกนี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยฮะเรา อยู่อันดับสองแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะอันดับสองก็ถือว่าใช้ได้นะครับให้อยู่ติดหนึ่งสองสามเพราะว่าเราอยู่ในโหมดตะลุมบอลครับเออลืมบอกนะว่าอยู่ในโหมดตะลุมบอลยิงครับพัว เฮ้ยไม่โดนต้องใจเย็นครับ อาวุธในตัวนั้นอยู่ค่อนข้างต่ำนะทุกคนเฮ้ยไม่ตายด้วยเฮ้ยดูดิ ไม่ตายด้วยทุกคนอีกนิดเดียวครับ อืมใครยกพอดีครับเราได้ฮะ นะครับ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆครับแต่ละเกมถึงได้บอกว่าเดือดจัดฮะนะครับการขึ้นอยู่ลีกสิ่งนานๆนี่ต้องยอมรับเลยนะคนที่มีถ้วยเยอะนะครับระดับ หกพัน เจ็ดพัน นี่อื้อหือฝีมือครับหุ่นต้องพร้อมด้วยนะครับ ผมเองนะหุ่นไม่พร้อมนะทุกคน นะครับฝีมือนะพอมีนะครับแต่หุ่นนี่แม่ยังไม่พร้อมต้องยอมรับจริงๆฮะต้องดันแบบเดือดเดือดครับเขาเรียกว่าฟิตจัดนะครับลีกสิ่งต้นๆนี่ผมนี่ฟิตจัดเลยนะ เขาเรียกว่าต้องใช้ศักยภาพเต็มเหนี่ยวเลยอะนะครับ ถ้าหุ่นยังไม่ mark สามโมดูลยังไม่เต็มนะครับ ไปหัวสิงได้ก็อยู่ได้ไม่นานนะทุกคน อัตราการแพ้นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ยังดีฮะ ยังเป็นหัวสิงต้นๆฮะ ก็ไม่ได้ขึ้นหัวสิงมาหลายปีนะครับผม ก็หลายปีเหมือนกันนะ สองสามปีนะครับ ก็อยากจะลองขึ้นมาดูสักหน่อยนะครับ เออเพื่อนๆหลายคนจะได้เห็นว่าเอ้ย เราก็ขึ้นหัวสิงได้เหมือนกันนะนะครับ และได้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะ เผื่อใครอยากไปขึ้นอยู่ไปเล่นหัวสิงนะครับ แล้วเพราะอย่างหัวสิงเนี่ยมันได้คะแนนเยอะนะครับ แล้วก็ได้รางวัลเนี่ยที่มากกว่านะครับ ในลีกอื่นๆ เฮ้ย ยิงตูดเราอีกแล้วครับ นะ ตอนนี้เราก็หลังอันดับหนึ่งครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม กับผู้โชคดีทั้งเจ็ดท่านด้วยนะ นะครับ กับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผม ยิงฮะ โอ้ยจะมาล้วงเราครับ สวนแตกเราก็คงไม่รอดครับแบบนี้ โอ้โห โดนยิงด้านหลังครับ นะครับ โดนยิงด้านหลังครับ แตกอีกแล้วครับผม มา เอาเจ้า โอพีออน มาอีกครับ เราได้เหรียญโทเค็นมานี่เราเรียกหุ่นได้เนาะ เราก็ใช้ โอพีออน เนี่ยฮะ แล้วผมเป็นคนที่เล่นบู๊เกินไปด้วยนะ บางทีไล่บี้ครับ ไล่บี้ไล่ยิงครับ แต่เอาเขาไม่ลงนะนิดเดียวนิดเดียวครับ นี่ฮะ บึ้ม ได้ไหม นี่ได้ครับ บางทีเอาเขาไม่ลงเนี่ย เขาสวนมานิดเดียวเราแตกเลยนะ นะครับ เจอทีไรเนี่ยบางทีเจอ โอพีออน มาร์คสามนี่หลบกัน ผมนี่หลบ หลบไม่รู้จะหลบยังไงเลยนะ ไม่ใช่เขาหลบนะ ผมมาหลบ นี่ครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ฮะ มุดเข้าใต้สะพานห้าวเกินครับ นะ ไม่สมควรเลยนะครับ แบบนี้มันดูไม่ถนัดนะ นี่ครับ เห็นไหม อือหือ นี่คือการเล่นที่แบบห้าวเกินครับ แล้วคราวนี้หาคู่ต่อสู้ไม่เจอแล้ว เสียหุ้นไปโดยง่ายๆนะทุกคน ไม่น่าเกิดนะครับ ไม่น่าประมาทนะครับ คนมันประมาทนะทุกคนนะครับ มันได้ใจไงนะครับ กำลังมันดุเดือดครับ อยากจะบี้ครับ และนี่หมอนะครับ หมอก็มากับเขาด้วยนะครับผม เออ อ้าว เหลือตัวต่อตัวกับเขาแล้วนะ ผู้เล่นอื่นไม่ลงแล้วครับผม ก็คง อ๋อ เวลาใกล้จะหมดแล้วครับ เขาก็คงไม่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกับไททันตัวนี้หน่อยนะครับ เออ ใช้หมอเนาะ เออ เรานึกว่ายังกังวลอยู่เลยหมอจะไหวไหม <coughs> คู่ต่อสู้ไม่ลงตัวก็นะครับ ประมาณนี้ <coughs> นี่แหละครับผม ก็เป็นที่มาที่ไปของคลิปนี้ฮะ ก็ใกล้จะขึ้นหัวสิงแล้ว เดี๋ยวถ้าขึ้นหัวสิงปุ๊บ จะนำเกมการเล่นหัวสิงนั้นมาให้ดูให้ชมกันนะครับ นะ ขึ้นหัวสิงต้นๆแล้วเป็นไงนะครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่แตกต่างสักเท่าไหร่นะ ขนาดนี้ผมก็ว่าตึงแล้วนะครับ ถ้าขึ้นไปหัวสิงจริงๆ อาจจะตึงกว่านี้นะครับ อ่า โอเคครับผม ก็ค่อยๆเล่นไปนะ อืม เราไม่ตายอยู่แล้วฮะ ตอนนี้เมนเดอร์ของผมก็ mark สามเป็นที่เรียบร้อยนะ เออ ไม่มีชุดสีนะครับทุกคน เสียดายนะ ถ้ามีชุดสีจะเพิ่มเลือดขึ้นมาอีกสักห้าเปอร์เซ็นต์นี่สวยเลยนะ เฮ้ย ไททัน ไททันยืนดีอ่ะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆล่อๆแร่ๆเข้าไปนะ ประมาณว่าค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปครับ นี่ ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไป เมนเดอร์ธรรมดายังแข็งแกร่งขนาดนี้ครับ ถ้าเป็น Ultimate เมนเดอร์มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนครับ ซีซั่นหน้านะ ได้รับชมกันแน่นอนครับ เอ้ยไม่ใช่ได้รับชมดิ ได้เจอกับมันแน่นอนฮะ ยังไงสายเติมแข็งแกร่งต้องมีแน่นอนครับเมนเดอร์นี่ Ultimate นะครับ อย่างผมก็คงไม่มีฮะนะครับ เพราะกว่าจะได้มานะมันแพงฮะ มันได้ยากทุกคน <laughs> นะครับ ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ โอ้โหหุ่นดีๆ ใครๆก็อยากได้เนาะ แต่บางทีมันแพงเกินไปเราก็เอื้อมไม่ถึงครับ ก็ต้องเล่นเท่าที่มีฮะนะครับ ปึ๊บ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 ยิงครับ ยังไง เดี๋ยวเราสู้เลยครับผมนี่จังหวะลงครับปื๊ดยิงครับ ไปเลยจ้านะครับ หมอของเราฮะไม่ต้องห่วง เขาเรียกว่าหมอเลือดท่วมนะครับ ได้ skill แล้ว ถึงเวลาครับ ดูที่ว่าจะไหวไหมนะ บวกกันเลยฮะครับดูแล้วเหมือนเขาบางนะทุกคนเรายิงแล้วเราได้เปรียบอะตั้งแต่ทีแรกแล้ว และสุดท้ายเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยฮะ เก็บที่หนึ่งนะครับ เอามาจนได้ครับ ทั้งสดเอ่อทั้งสด ทั้งหมดทั้งมวลก็ยิงไป สิบเอ็ด ตัวนะทุกคนก็ kill ไปได้ สิบเอ็ดนะตึงมากๆครับ ตอนแรกดูแบบดูสีดูดีนะครับ นึกว่าจะไม่มีโอกาสจะได้ที่หนึ่งซะแล้วนะครับ เกมนี้ก็ก่อนขึ้นหัวสิงครับผม โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ ก็ได้ที่หนึ่งมาที่เรียบร้อยเดี๋ยวดูนะครับว่าที่หนึ่งเนี่ยได้เงินสักประมาณเท่าไหร่นะครับ kill สิบเอ็ด ตัวทำ damage ไปได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye สวัสดีครับผม โอ้สองล้านทุกคนเยี่ยมมากๆ bye bye สวัสดีครับ